เดี๋ยวนะ 4คนนี้เดี๋ยวดูว่าใครจะ อันนี้คือไล่เรียกกัน คือไล่เรียกกัน จำไม่ได้แล้วว่านะว่าของใคร ไหนยกมือแต่เราไม่ต้องบอกไม่ต้องชี้ เจ้าของอ่ะไม่ต้องชี้นะ ค่ะโอเคคืออยากให้อาจารย์เห็นโอเค มีของใครยกมือสี่
เออ
สอง
แยมออมสิน
สองใคร
มีนา
มีนาวิรยาวิรยา
มีนา
วิรยา
แล้วก็วี
อันนี้นะ4คนนี้นะ จริงๆจริงๆแล้วอ่ะของมีนาเนี่ยเป็นแต่แรกแล้ว อันนั้นใช่ของเราอ่ะ อันนั้นของใครที่มีนาเรียกนี้ก็เมื่อกี้ไม่รู้ไม่เห็นชื่อนะครับ ก็ยังคิดเลยว่าเอ๊ะหลงไปหรือเปล่าของมีนาเฉย เดี๋ยวเนี้ยใน4คนเนี้ยจะต้องมีคนที่ได้สูงสุด อันนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าของใครเป็นของใคร อันเนี้ยถ้าสังเกตดีๆอ่ะ สี่อันเนี้ยนะให้พวกเราช่วยดู มันจะมีอยู่อันหนึ่งที่ผิดกับเขาเพื่อน ลองดูดิว่าผิดตรงไหน สี่อันนี้ มีอยู่อันหนึ่งที่ไม่เหมือนกัน
อันที่สอง
อันที่อันไหนนะ
ถูจับ
บอกอาจารย์ห้ามบอก
ของแยม
ให้มัน
ของแยมเพราะว่ามันลงไปอีกสกรูมันลงไปลึกไปอะค่ะ
สี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ เนี่ยอันนี้1 2 3 4อันไหน ดีอันไหนสองเนี้ย ที่จะไม่เหมือนคนอื่นเลยเนี่ยถ้าดูจากเนี้ย
อะไร
นี้ฮะไม่เหมือนตรงไหน
อ่า
ถูกต้องอันนี้คือยุบลงไปลึกเกิน
อันนี้
เนี่ยจะไม่เหมือนเขาครับ
ใครเอ่ย
เดี๋ยว คนเนี้ยไปเอาตังค์ที่อาจารย์นะที่อาจารย์ช่วยต่อ ค่าข้าว แต่อ่ะอันนี้ออกก่อนหนึ่งคนก่อนจะรู้ว่าใครพวกนั้นอ่ะ
คนเดียวในรอบที่หนึ่ง
ถ้าคิดว่าเขาทำงานแบบเรียบร้อยกับเพื่อนเนี่ย
แยม แยมแยม
อันนี้สวย
มันตัดดีนะ
สวย
เดี๋ยว
ห้ามชี้นำ
คือช่วยตัดสิน
ห้ามชี้นำ
เอียงซ้ายค่อย
โอเค
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย
ขยายมาใช่ ทำ
เอาหน้า
ไม่ใช่ค่ะของหนูอยู่นู่น
ไอ้นั่นไปติดแล้ว
ของหนูอยู่นู่น